แจมสี่คิ้ว ที่สี่คิ้วนะฮะ ร้านนั้นยังยังยังลูกร้านในตำนาน แจมเขาเป็นร้านเนื้อย่าง ร้านเจียวฮ้อนนะฮะ ไม่ได้มากิน สิบกว่าปีแล้ว มาสี่คิ้ว ต้องแวะมา ก็จะมีเนื้อย่าง มีเจียวฮ้อน มีชาบูอะไรของเขาอะนะครับ มีข้างใน ห้องแอร์ นะฮะ
ตัวเล็กเนาะ
มีอะไรอยากกินอะไรเลือกเอาเลยลูก
อยากกินอันนี้แต่ไม่ใช่อันนี้ มียำยำกุ้งปลา อันนี้คืออะไรอ่ะ
ชอบบรรยากาศนะบรรยากาศแบบ แต่พื้นที่เขาโอเคว่ะ เป็นบ้านสวนแบบนี้อยู่ในบ้านชิลๆดู
หืม อะไร ล่าคืออะไร หืม ล่า ล่า
หืม คล้ายๆยำลูก
เออประมาณนั้นแหละ แบบเนี้ยนะ ไม่อันนั้นมัน
อันนั้น
กุ้งแช่น้ำปลา
ผ้าอะไรผ้าเนื้อเหรอ
ยำกุ้งสดยำปลาหมึกยำทะเล
มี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 กุ้งแช่น้ำปลาไหมกุ้งแช่น้ำปลาให้พ่อหน่อย เออกุ้งแช่น้ำปลาให้พ่อ บรรยากาศร้านชิล
ได้เอ๊ะ
ๆแล้วไอ้ชุดเนื้อย่างเอาเป็นชุดไหน
มันมีแค่ชุดใหญ่
มันมีอันเดียวทุกอย่าง
อ๋อโอเคเขาเอาชุดใหญ่นั่นแหละ แล้วอย่างอื่นเอาอะไรอีก
แค่เนี้ยตอนนี้อยากกินแค่นี้ อุ้ยมีทอน
โอ้ยอันนั้นมันสมัยเด็กๆแล้ว
มันเหมือนร้าน เหมือนร้านอาหารไม่ใช่
ไม่ไม่เขาก็มีอาหารด้วยลูก
ก็มีหลายอย่างนะลูก
เขาไม่ได้มีเฉพาะเนื้อย่างอย่างเดียว
ข้าวมันกุ้งข้าวมัน เอาข้าวมันกุ้งแต่เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้
สองพันหนึ่งเหรอสองพันหนึ่งก็ยี่สิบเอ็ดปี
เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้
ใช่ อายุพอๆกัน
ไข่จงไข่เจียวอะไรเขาก็มีใช่ไหมน่ะ
มีไก่ทอดเกลือด้วยเอาไก่ทอด
ไม่เอาไม่เอาไม่อยากกิน
เอาเอา อยากกินอ่ะ
เอาก็ได้
อยากกินไก่เอาไก่ทอดเกลือ
อืม
เออก็เอา
บอกเขา
อ่ะพี่มีนมาจัดการ
พี่มีนเคลียร์ พี่มีนกับมิวกี้
อืม
กินได้ไหม
อะไรนะ
เขาไม่มีเสิร์ฟเราเคลียร์เอง
ไม่เอาได้ไหม ไม่เอาอะไร
ฮะ
ไก่ทอดเกลือ
เอาหรือไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาก็ไม่เอาไม่รู้อะ
เอามันจะเป็นอาหารนีเปอร์เอาเราสั่งยังนี่
อะไร
สั่งมาแล้วโอเคโอเคโอเค
ก็เนื้อย่างไง
แล้วไอ้กุ้งแช่น้ำปลาอะไรสั่งยัง
ยัง
โอเคโอเค ขอบคุณครับ อึ๊บ <laughs> มียก เขาทำเขาท่าดี แจกเลยพิกกี้ พี่มีนเปิดดิ เออมันแรงเหมือนพ่ออยู่ไหม โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วเอาทางนี้เลยขึ้นทางนี้นะครับ อืมขยับมาอีกแม่มันขยับมา บรรยากาศร้านโล่งดีนะ นั่งสบายสบายดีว่ะ พี่ใส่ตรงนี้เลยครับโอเคขอบคุณครับ หม้อน่ารัก โอเคขอบคุณครับ
อ่ะพี่
กี้เคลียร์เลยลูก เคลียร์เลยพี่พี่มีนเอาไข่ใส่เลยลูก ตอกไข่ใส่
เขาจะมารับออเดอร์
ก็สั่งสั่งได้
ฮะ
ว่า
อุ้ยมีนใส่เปลือกไข่ทำไม ไหน
จะทำมือเดียว
หยิบออกให้หน่อย
จะทำมือเดียว
อย่างน้อยก็เพื่อนหนึ่งนี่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  แกไม่รู้จักคันชี่เหรอ มันเป็นอะไร จะรู้
โซนนี้ก็จะเป็นโซน ร้านอาหารทั้งหมดเลย เดี๋ยวพี่สั่งอาหารเพิ่มหน่อยนะครับ
โซน่า
นี่เส้นทางนี้
ซีเฮดแต่เอามาวางไว้ตรงนี้คืออะไร
เอาอะไรบ้างครับกี้สั่งลูก
ข้าวผัดกุ้งข้าวผัดกุ้งไซส์ เอส กุ้งแช่น้ำปลา ทอดมันกุ้ง วางไว้ในนี้
จ้ะ ขอบคุณครับ พี่กี้เอามันขึ้นก่อนลูก ชืบชาๆเลย อืมนั่นแหละ
อุ้ย อ้าว ทำไมทุกคนมีหลอกอยู่
ก็วางไว้ให้อยู่ตรงนั้นน่ะ
มีใครกินสดไหมนี่ ชอบกินสดกันพวกนี้ อ่ะลงได้เลยพี่กี้น่าจะ โอเคละ เอาเนื้อลงได้เลยทีนี้ เตาเขาน่ารักดีว่ะ เออแบบนี้เข้าท่าดี ชา เขาว่าน้ำจิ้มเขาเด็ดนะน้ำจิ้มเขาอ่ะของแจมอ่ะ แจมสีคิ้วอ่ะ ใส่แล้วลูก เออใส่ต้มก็ได้โอเค
เปิดดูเมื่อวาน ไก่ฟังมันรู้เรื่อง
ประกวดประกวด อะไรนะ